คลุมบอกกันนะครับว่าด้านชีวิต
ด้านชีวิต
นะครับด้านชีวิตเป็นยังไงบ้างนะครับพี่น้องนะครับด้านชีวิตคือ ทรงอยู่กับเราและใส่ใจเรานะครับ มีใครที่อยู่กับเราได้ตลอดเวลาบ้างครับพี่น้องนะฮะ มีไหม มีไหมฮะมีใครที่แบบอยู่กับเราได้ในทุกๆเวลานะครับอย่างน้อยไปห้องน้ำนี่ก็ไม่มีคนอยู่แล้วจริงนะนะฮะเราจะต้องเข้าไปแบบส่วนตัวนะฮะแต่พี่น้องครับพระเจ้าเนี่ยทรงอยู่กับเราและใส่ใจเรา จำเรื่องนี้ได้ไหม อ่ะคนนี้จำเรื่องนางฮากาได้ไหมครับพี่น้องฮากาเป็นใครครับ ของใครนะครับ อับราฮัมนะครับ ฮากาเป็นภรรยาของอับราฮัมนะครับฮากาเป็นคนอียิปต์นะครับพี่น้องนะฮะเป็นทาสรับใช้ของนางซารานะครับเมื่อพระเจ้าสัญญาว่าจะให้บุตรชายแก่อับราฮัมใช่ไหมครับพี่น้องนะฮะพี่น้องจำได้ไหมซาราทำยังไง
ให้ฮากามาเป็น
ซาราแทรกแซงแผนการพระเจ้านะครับซาราก็เลยส่งคนรับใช้ของเขาให้ไปนอนกับสามีของตัวเองนะครับพี่น้องจนในที่สุดนางฮากา ตั้งท้องขึ้นมาแล้วก็คลอดบุตรชายขึ้นมาชื่อชื่ออะไรครับ อิชมาเอลนะครับ ถ้าเป็นอิสลามเขาเรียกอิชมาเอลนะฮะพี่น้องประมาณนี้นะฮะนะครับ ดังนั้นพี่น้องครับ ฮากาเนี่ยถูกยกให้เป็นภรรยาอีกคนหนึ่งของอับราฮัมแต่ซาราเนี่ยคลอดบุตรชายของตนเองนะครับเขาก็คลอดบุตรชายของเขาด้วยเช่นเดียวกันก็คืออิสอัคนะครับในที่สุด ซาราให้อับราฮัมไล่นางฮากาและลูกของเขาออกไปจากบ้านนะครับพี่น้องนะครับใจร้ายเนาะ ดูทั้งทั้งที่ตัวเองก็เอาภรรยาเอาคนรับใช้ไปให้นอนกับสามีนะครับและสุดท้ายก็ไล่นะครับคนรับใช้ของตัวเองพร้อมกับลูกนะครับของอับราฮัมนะครับออกไปจากครอบครัวของเขานะครับพี่น้อง และเป็นไงครับพี่น้อง ฮากากับ อิสมาเอลพี่น้องครับเขาเนี่ยอยู่ในถิ่นทุรกันดารพี่น้องอาหารและน้ำที่เตรียมมาหมดครับพี่น้องนางรู้ดีว่าทั้งตัวนางและลูกชายต้องตายแน่ๆนางจึงให้ลูกไปอยู่ที่หนึ่งนะครับและตัวเองมาอยู่อีกที่หนึ่งเขาบอกว่าระยะลูกธนูตกนะผมไม่แน่ใจไม่เคยยิงธนูนะครับพี่น้องนะฮะแต่เขาบอกว่าเป็นระยะนั้นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะทนดูลูกตายไม่ได้ และตัวเองก็ทุกข์มากมาถึงจุดที่เราสิ้นหวังมากๆนะครับจุดที่เราทำอะไรไม่ได้แล้วเคยไหมเคยไหมครับดีไหมไอแซคจะบอกว่าจริงนะฮะ พี่น้องเคยมาถึงในจุดไหมจุดชีวิตของเราจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วเคยไหม หมดกำลังแล้วหมดปัญญาแล้วหมดแรงแล้วหมดความสามารถของเราแล้ว หมดความเป็นมนุษย์ของเราแล้วพี่น้องครับปรากฏว่าอะไรครับ นางออกไปแล้วนั่งร้องไห้พระคัมภีร์บอกกับเราว่าพระเจ้าทรงสดับเสียงของเด็กณที่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วพี่น้องครับพระเจ้าไม่ใช่เพียงแค่ได้ยินเสียงนะครับแต่พระองค์ ทรงฟังเราด้วย พระองค์ไม่ได้เพียงแค่ได้ยินเสียงแต่พระเจ้าทรงฟังเราด้วยพี่น้องนะครับ ผมเนี่ยตอนที่คลอดลูกคนแรก นะผมไม่ได้คลอดนะครับพี่น้องขอโทษเลยฮะภรรยาได้คลอดลูกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะสลับกันนิดนึงนะฮะ ภรรยาคลอดนะครับพี่น้องนะฮะลูกคนแรกเลยนะครับ มีอยู่ในจังหวะเวลาหนึ่งพี่น้องครับ ผมเนี่ยเขาเรียกว่าเราก็ดูลูกคนแรกที่เหนื่อยมากนะพี่น้องนะฮะใครไม่รู้จะเข้าใจดีครับลูกที่อยู่ชั้นสอง ผมเนี่ยกับภรรยาเนี่ยพอมีจังหวะที่เราว่างนะ นั่งกินข้าวข้างล่างโอ้โหมีความสุขแล้วลูกหลับนะพี่น้องนะกินข้าวแล้วแบบสักพักหนึ่งได้ยินเสียง แอะ ผมเนี่ยวางช้อนตรงนั้นเลยนะครับพี่น้องแล้วก็ ทิ้งจานนะครับ ขึ้นไปดู ลูกสาวคนโตที่เขากำลังร้องหิวนมอยู่ใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องคิดดูว่าขนาดผมเนี่ยที่เป็นคนบาปเนี่ย ยังจำเสียงร้องของลูกสาวของผมได้เลยและพี่น้องคิดว่ามากกว่านั้นสักเท่าไหร่ทำไมพระเจ้าจะไม่ฟังเสียงของเราเอเมนไหมครับพี่น้องทำไมพระเจ้าจะไม่รู้จักเสียงของพี่น้องทำไมพระเจ้าจะไม่รู้ว่าพี่น้องต้องการอะไรรู้สึกอะไรหรือมีใจปรารถนาในเรื่องอะไรบ้างเอเมนไหมครับพี่น้องดังนั้นผมหนุนใจพี่น้องว่าวันนี้เนี่ยพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เพียงแค่ ได้ยินเสียงของเราเท่านั้นแต่ก็มากไปกว่านั้นคือพระเจ้าฟังเสียงของเราทุกๆคนอย่างตั้งใจด้วยอาเมนไหมครับพี่น้องเราจะเห็นว่านางฮากาเนี่ยแม้เขาไม่ได้เป็นชนชาติฮีบรู ไม่ได้อธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยซ้ำเลยนะพี่น้องแต่พี่น้องครับ แต่พระเจ้าอ่านด้วยกันครับกลับ
ใส่ใจนาง
ใส่ใจนางพระองค์ มองเห็นชีวิตของนางที่เจ็บปวดถูกทอดทิ้งทุกข์ยากลำบากและพระองค์ยังรับฟังเสียงร้องที่หิวกระหายของเด็กพระเจ้าพร้อมที่จะ อยู่ด้วยนะครับกันกับเราและอวยพรเราพี่น้องพูดพูดตัวในช่องแดงๆได้ไหมครับพี่น้องสามอย่างนะครับพี่น้องหนึ่งสองสามใส่ใจ
ใส่ใจ มองเห็น
มองเห็นอยู่ด้วย
อยู่ด้วย
บอกคนข้างๆว่าใส่ใจมองเห็นและอยู่ด้วย
ใส่ใจมองเห็นและอยู่ด้วย
บอกคนข้างๆว่าชอบคำไหนที่สุดสามคำนี้
อยู่ด้วย
อยู่ด้วย อยู่ด้วย อยู่ด้วย อยู่ด้วยไหมแม่ปอนอยู่ด้วย ใส่ใจเราด้วยอเมนไหมปอนใส่ใจนะใส่ใจเรานะครับและอยู่ด้วยและมองเห็นนะครับผมพูดแบบนี้เพราะอะไรพี่น้อง ผมอยากให้พี่น้องดูในข้อพระคัมภีร์ด้วยกันนะมัทธิว บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสามนะครับบอกว่านี่แน่หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์นะครับและคลอดบุตรชายคนหนึ่งและเขาจะเรียกนามของท่านว่าอะไรครับ
อิมมานูเอล
อิมมานูเอลแปลว่าอะไรครับแมน ผมต้องถามนักศึกษาพระคัมภีร์นะ
พระเจ้าสถิตกับเรา
พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา ผมพูดเองหรือเปล่าไม่ พระคัมภีร์พูดแบบนี้พี่น้อง พระเจ้าอยู่กับเรา และในมัทธิวบทที่หกข้อสามสิบห้าบอกว่าผู้ที่วางใจในเราจะไม่กระหายอีกเลยนะครับมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบเก้าบอกว่า จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราอ่อนสุภาพเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อมและจิตใจของพวกท่านจะได้ หยุดพักนะครับเราไม่ต้องนึกถึงคิทแคทนะนึกถึงพระเจ้าเวลาหยุดพักอาเมนไหมครับพี่น้องอาทิตย์ที่แล้วกินช็อกโกแลตไปแล้วนะฮะ นะอาทิตย์